สปอยเรื่องย่อวานวาสนาใน EP ที่ 13 EP ก่อนจบสุดๆ เพราะว่าจบใน EP ที่ 14 นี้แล้วกันนะคะ และแล้วก็มาถึงตอนนี้ ท่านชายพาดนั้นได้รู้ความจริงแล้วว่าโชคคือน้องชายฝาแฝดของตนเอง แต่ก็ยังยอมรับไม่ได้ เพราะเขานั้นโดนแม่เอื้องเป่าหูมาตลอด ว่าจะมีลูกอีกคนมาแย่งความรักของเขาและแย่งของเขาไปทุกอย่างทำให้เขายังไม่เปิดใจยอมรับอะไรทั้งนั้น และพิมพ์ก็ได้ท้องแล้ว แอดมินขอมอบมงให้กับพิมพ์เลยนะคะ เธอซึ่งผู้ซึ่งฉลาดมาก และตอนนี้ทั้งหม่อมกุหลาบ และทางท่านชายผ่องนั้นก็ยอมรับในตัวเธอแล้ว เพราะว่าเธอช่วยในการหาหลักฐานทุกอย่างเพื่อจะจัดการแม่เอื้องนั่นเอง และพิมพ์ก็ทำทุกอย่างเพื่อปกป้องครอบครัวของสามีของตนเอง ด้านเจิดที่หนีรอดออกมาได้เขาก็ได้พบความจริงว่าแม่เอื้องนั้นคิดหักหลังเขา คิดฆ่าเขา และหลอกใช้เขาในการฆ่ามนัส เจิดนั้นก็เลยคิดแก้แค้นเอื้อง เขาจะต้องฆ่าเอื้องให้ได้ ด้านช้อนที่โดนแม่เอื้องเอามาเก็บไว้ที่ร้านแปะสง เอื้องได้ให้แปะสงนั้นวางยาพิษให้กับช้อน เธอรอเวลาที่จะได้ทุกอย่างแล้วก็จะฆ่าช้อน และหวังว่าจะโยนความผิดนี้ให้กับท่านชายพาดแต่แม่เอื้องก็พลาด เพราะตอนนี้เธอเดินคุณหญิงกุหลาบตลบหลัง คุณหญิงกุหลาบมีพยานและหลักฐานในการเอาผิดแม่เอื้อง แต่แม่เอื้องก็โดนจันช่วยออกมาและก็หนีออกมาจนได้อีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้แม่เอื้องก็มีปืนมาด้วย แม่เอื้องใช้ตัวพิมพ์เป็นตัวประกัน ซึ่งพิมพ์นั้นก็ท้องอยู่ เมื่อบ่าวเห็นว่าแม่เอื้องใช้พิมพ์เป็นตัวประกัน ก็รีบไปบอกกับคุณหญิงกุหลาบ คุณหญิงกุหลาบตกใจมาก และก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ชายพาดมาที่วัง คุณหญิงกุหลาบรีบไปบอกชายพาดว่า ตอนนี้แม่เอื้องได้จับตัวพิมพ์ไปเป็นตัวประกัน ชายพาดตกใจมาก เขาเป็นห่วงพิมพ์เมียสุดที่รัก และก็ลูกในท้องของเขามาก ด้านโชคกับทันก็ตามมาติดๆเพื่อจะมาหาท่านชายผ่องและคุณหญิงกุหลาบพ่อแม่ของเขานั่นเอง ทุกคนตกใจมากก็เลยรีบวิ่งไปที่ท่าน้ำเพื่อจะไปช่วยเหลือพิมพ์ ทุกคนพยายามห้ามแม่เอื้องไม่ให้ทำร้ายพิมพ์ แต่ดูว่าแม่เอื้องนั้นเสมือนหมาจนตรอกเข้าทุกวัน เธอบอกว่าปล่อยให้เธอหนีไปให้ได้แล้วเธอจะปล่อยพิมพ์จนทุกคนยอม เธอก็เลยแบบ ผลักพิมพ์ลงมาแล้วก็ชนกับเก้าอี้ที่อยู่ที่ศาลาทำให้พิมพ์เนี่ยปวดท้องอย่างหนัก แม่เอื้องกับจันหนีไปได้ ชายพาดเข้ามาดูพิมพ์ ชายพาดก็เลยพาพิมพ์ไปโรงพยาบาลกับคุณหญิงกุหลาบ และบอกให้โชคนั้นจัดการเรื่องแม่เอื้องต่อไป โชคกับทันจัดการตามแม่เอื้องไป แต่ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่มีรถคันหนึ่งวิ่งเข้ามาพอดี นั่นก็คือรถของสุและวสีนั่นเองที่จะตามมาหาโชคที่วังอาภาภิรมย์ แม่เอื้องซึ่งได้เห็นว่าโชคนั้นตามเธอมาเธอก็ใช้วสีนั่นแหละเป็นตัวประกันอีกครั้งเธอใช้ปืนขู่ไปที่วสีและบอกให้วสีพาเธอหลบหนีไปทันทีวสีต้องขึ้นรถไปและเป็นคนขับรถให้กับแม่เอื้องและจันหลบหนี อีกไม่นานรถของคุณหญิงพจนิตก็เข้ามาโชคอาศัยจังหวะนั้นบอกว่าเขาจะเอารถไปช่วยคุณวสีพจนิตตกใจมากและบอกว่าเธอขอไปด้วยทั้งหมดขับรถออกไปเพื่อจะตามช่วยเหลือวสี แม่เอื้องไม่เห็นว่ามีรถตามมาก็เอาปืนนั้นยิงขู่ไป และขณะที่แม่เอื้องใช้ปืนยิงไปที่รถของโชครถทั้งสองคันก็เสียหลักรถของโชคนั้นยางแตกและตกลงไปข้างทางส่วนรถของวสีที่ขับมาก็เกิดไปชนกับต้นไม้ทำให้ฝั่งของที่จันนั่งอยู่โดนอัดก๊อปปี้ ฝั่งแม่เอื้องที่ไม่เป็นอะไรเธอก็เปิดประตูออกมาแล้วก็วิ่งหลบหนีไปแต่เพียงลำพัง ฝ่ายวสีที่อยู่ฝั่งคนขับก็ได้รับบาดเจ็บเธอก็ไม่สามารถออกมาได้ในตอนนี้โชคที่เห็นดังนั้นก็รีบเข้ามาช่วยวสีทันที เขารีบเอาวสีออกมาจากรถได้อย่างหวุดหวิดและหลังจากนั้นไม่นานรถก็ระเบิดตุ้มทำให้จันที่อยู่ในรถนั้นเสียชีวิต และวสีที่ได้รับบาดเจ็บพวกเขาก็เลยต้องนำวสีไปที่โรงพยาบาลก่อนปล่อยให้แม่เอื้องนั้นหนีไปเพียงลำพังอีกแล้ว แม่เอื้องรีบหนีมาที่ร้านแปะสงทันที เมื่อเธอเข้าไปในร้านแปะสงเธอก็ได้เห็นว่าเจิดยืนอยู่แล้วเธอตกใจมากและเธอก้าวเข้าไปทำร้ายเจิดทันทีไอ้เจิดแก และเธอก็ใช้หม้อยาที่ตั้งอยู่ใกล้มือของเธอฟาดไปที่หัวของเจิดแต่ในมือของเจิดนั้นก็มีมีดด้วย ทั้งสองคนต่อสู้กันอย่างรุนแรง แต่สุดท้ายแม่เอื้องผู้ที่รอดทุกเวลาก็อาศัยจังหวะนั้นแย่งมีดมาจากเจิดแล้วก็กระหน่ำแทงไปที่เจิดจนเจิดเสียชีวิตตายคาที่ ซึ่งภายในร้านแปะสงก็มีแปะสงที่โดนเจิดฆ่าและก็มีช้อนที่นอนตายอย่างน่าอนาถอยู่ข้างบน ซึ่งพิมพ์เมื่อไปถึงโรงพยาบาลก็พบว่าพิมพ์นั้นต้องแท้งลูกทำให้ชายพาดนั้นโกรธมากเขาจะไปจัดการแม่เอื้องด้วยมือของเขาให้ได้เขาตามแม่เอื้องไป เขาคิดว่าแม่เอื้องน่าจะไปที่ร้านของแปะสง และตำรวจก็ตามมาเช่นกัน ชายพาดนั้นถือปืนไปด้วย พร้อมกับก้าวเข้าไปในร้าน ก็พบว่าภายในร้านนั้นมีศพของเจิด และมีศพของแปะสง ตำรวจก็ดันเข้ามาพอดี และชายพาดก็ได้เข้าไปพลิกศพของเจิดกับแปะสม ทำให้ในมือของชายพาดนั้นมีเลือดนั้นเปื้อนอยู่เต็ม ตำรวจก็เข้ามาพอดีก็เลยได้เห็นภาพว่าชายพาดอยู่กับศพ เลยคิดว่าชายพาดน่าจะเป็นคนทำ เพราะว่าเขาก็มีมือมีปืนอีกด้วย ตำรวจจับใส่กุญแจมือชายพาดไป และก็เป็นจังหวะเดียวกับที่มนัสและก็บ่าวรับใช้ของท่านชายผ่องเข้ามาพอดี ท่านชายพาดก็เลยบอกกับมนัสไปว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ มนัสรู้ทันทีว่าคนที่ทำอาจจะเป็นนางเอื้องก็ได้ มนัสเลยตัดสินใจไปตามหาแม่เอื้อง คุณหญิงกุหลาบเมื่อรู้ว่าชายพาดโดนจับตัวก็รีบมาหา เธอบอกกับชายพาดว่าเธอจะช่วยชายพาด เธอรู้ว่าชายพาดต้องไม่ได้เป็นคนทำเรื่องนี้ และชายพาดก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ เขาจะตามไปจัดการแม่เอื้อง แต่เมื่อไปถึงก็พบว่ามีศพของคนเหล่านั้นอยู่แล้ว และเขาก็ยังบอกแม่ของเขาว่า มีอีกอย่างที่ผมจะบอกก็คือ โชคนั้นเป็นลูกชายอีกคนของท่านแม่ขอรับ โชคที่ตามมาด้วยกับคุณหญิงกุหลาบก็ตกใจมาก ไม่คิดว่าท่านชายพาดจะยอมรับเขาเป็นน้องชายอีกคนหนึ่ง คุณหญิงกุหลาบหันไปทางโชค ชายพาดเลยบอกเรื่องราวที่มนัสบอกตนให้กับแม่ของตนเองฟัง ทำให้คุณหญิงกุหลาบดีใจมาก เธอบอกว่าเธอจะหาหลักฐานทุกอย่างมาช่วยลูกให้ได้นะชายพาด แล้วชายพาดก็โดนตำรวจนำตัวจับไป คุณหญิงกุหลาบเข้ามาสวมกอดโชค ดีใจที่สุดที่ลูกของเธออีกคนหนึ่งยังรอดปลอดภัย และคนนั้นก็คือโชค โชคดีใจมากที่ตอนนี้เขาได้รู้แล้วว่าตนเองคือใคร และใครคือพ่อแม่ของเขา ด้านมนัสก็ออกตามหาแม่เอื้อง และคิดว่าจุดที่แม่เอื้องน่าจะไปก็คือท่าเรือนั่นเอง เธอจะต้องใช้เส้นทางนี้ในการหลบหนีอย่างแน่นอน มนัสไปดักรอแม่เอื้อง และก็เป็นจังหวะเดียวจากที่แม่เอื้องหนีหลบซ่อนตำรวจ และก็ตรงไปที่ท่าเรือ มนัสเห็นแม่เอื้องก็เลยเรียกว่า อีเอื้อง แม่เอื้องเมื่อได้เห็นมนัสก็ตกใจ ไอ้มนัส แล้วแม่เอื้องก็เลยวิ่งหนีออกไปอย่างสุดแรงอีกครั้ง มนัสวิ่งตามไป จนสุดท้ายมนัสก็สามารถจับตัวแม่เอื้องได้ และบอกว่าแกจะต้องไปชดใช้กรรมที่แกทำมา แม่เอื้องบอกว่าถ้าฉันไม่ได้อะไร ก็อย่าหวังว่าคนอื่นจะได้อะไรไปด้วย และเธอก็ถลนตาออกมาอย่างบ้าคลั่ง จุดจบของแม่เอื้องจริงๆจะเป็นอย่างไร เธอจะตายหรือเธอจะติดคุก หรือเธอจะเป็นบ้า ส่วนท่านชายผ่องจะหายจากการเป็นอัมพาตได้หรือไม่ และชายพาดจะรอดพ้นจากการติดคุกได้อย่างไร ต้องติดตามกันในละครนะคะ เหลืออีกแค่2ตอนสุดท้ายแล้วจริงๆ กับมหากาพย์ความน้ำเน่า ที่กำลังจะจบลง ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ